บอก
ฮะว่าไงนะ
ส่งผิดอ่ะ
ส่งอะไรผิด ส่ง ไอดีเหรอ
ใช่หมดเลย
อ้าวทำไมผิดอ่ะ ไอดีทีมถูกไหม
แซงแล้วจ้า
นี่ผมอยากได้ช็อตเมื่อวานมากเลยที่ช็อตขี่รถ L A L V อ่ะ
คุยระเบิดไอ้เหี้ย
ไอ้เฮ้ยเรื่องภาพได้อย่างเยอะเหมือนเหมือนแบบฉากในหนังปัจจุบันเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยรถถังยิงได้โคตรน้อยเลยแต่ไอ้สิ่งยิงได้เยอะกูจะหลุดไอ้สัตว์
L V ไม่ยิงได้คนอย่างเยอะเลย
เองไม่เข้าใจ
ว่าแล้วมึงบินมาทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้ว่าไง
ลงไว้ลงลงลง
นี่ใครวะล่ะ
ทีเรา
ยิงแม่งเหรอยิงแม่งเหรอตุ้งตุ้งตุ้ง
เย็
น
ตะกี้เรา
ตะกี้เราเราเราเค
คือคือติดเลยติดเลยคนท้าย
ใครชนใครชนรถติดเลยใครชน
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับไม่รู้
อ่าเราติดเราติดเนี่ย
ไปจ่ายไปตึง ลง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 
เฮ้ยฮอมลงเว้ยฮอมมันลงลงเหรอวะไม่ลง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 
ไปเลยสาม
กระจายกระจายนะกระจายอยู่ในธงนะทีมเรากระจายอยู่ในธง
มันยิงปืน
แตกกระจาย
จ้าจองบี
บีบี
ลงล่าง
ลงล่างเลย
ผมว่า
เข้ามาแล้ว
ไหน
ไปไป
ไปเราเราเดี๋ยวเราเคลียร์โซนโซนทางขวา ทางขวาหมด
ยิงอะไร
ยิงฮอไงเหี้ย
ไม่ต้องมาเล่นนะไม่ต้องมาเล่นอยู่กูเลยกูล็อกสปอร์ต
อะไรอ่ะ
เขาเล่นกันบุมบัมบุมบัมไม่เล่นมาเล่นกับเพื่อน
ฮอมันลง
หอควันขึ้นหอควันขึ้นหอควันขึ้น
ไปไหนไปแล้วครับคุณนั้นอ่ะ
ลาวี
ระวังเด้อ
ระวังเด้อฮอขอลงนะ
ขอลง
เซิร์ฟหนึ่ง
หมอไปไหน
หมอไปไหน
หมอมานี่
หมอมานี่หมอ
อยู่ฝั่งไหนกันนะอเมริกา
หมอตาม
หมอตามจานหน่อยหมอไม่ตามจานหน่อย
ไม่จุบปะเนี่ย ไม่ตอบกูไม่จุบเราไอ้สัตว์เปลืองยากู
ไหนไหนวะ ไหนกูอยู่ไหนวะ
ได้แอดเสียด
ตีอ่ะ
อ๋อ
จ่าตองใครตามจ่าอยู่มีหมอไปไหม
ไม่มี หมอสองคนวิ่งตามผม
โอเค
พากูมาตายจากไอ้เหี้ย
อุ้ยเจอรี่นะ พวกเจอนั่นน่ะ
เฮ้ยมีรถ
มีรถโลจิรถโลจิ
ให้กูรถเอารถให้กูรถมาเติมไหม ให้กูรถมาเติมไหม
อยู่ฝั่งไหนกันล่ะ
อเมริกา
กูเซ็งว่ะไอ้เหี้ย
แฮปแฮป
แฮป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 
ทำไมเนี่ย
ทำไมเนี่ย
จากข้าไป
จากข้าไปสองตัว
เย้
หมอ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 ขึ้น
หมอหมอขึ้นมาหมอหมอขึ้นมา จ่าโคตรโหด
จ่าขี้
จ่าขี้หมูชื่อจ่ามาก
เอาตาย
เต็มเงียบเลย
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 โอเค
เต็มเงียบเลยนะผม
จะแพ้แล้วเนี่ยฝั่งผมมาชิบหายไม่มีแถบเลยในถุง
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เหี้ยเลยคนละเซิร์ฟ
เซิร์ฟหนึ่ง
ยิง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 ขวายิงขวายิงขวา
ยิงยับเลย
เข้าไปตรงนี้ ขี่ก็ไปยิงตรงหน้าแถบไม่
กับอเมริกาปะ
ใช่ใช่
ในแหบไม่มีธงเลย
เหี้ย
เอ้ยในธงไม่มีแหบเลยนะจริงก็ได้
ไอตอนตอนนั้นเข้าไม่ได้ติดรถ
เนี่ยตรงผมเนี่ยผมไม่ใช่จาน
ตรงสองกูเลยวะดับเรามาดิ
อย่ายิงเลยเพื่อน
สะพานคู่นะไฮเวย์อะไฮเวย์
ได้โอ้
เพื่อนยิง ยิงแหบเลยเดี๋ยวยิงจ่าเลย
ตายอยู่นะครับเพื่อนอยู่นะครับ
อย่ายิงอย่ายิงมันน่าจะลังแล้ว
คนเลยผม cover ให้
คุณก่อนคุณก่อนโอเคมาช่วยมาช่วยผมด้วยมาช่วยผมด้วยช่วยหมอก่อนช่วยชุบจ๋า
ว่าแล้วมันต้องยิงเพื่อนนี่ไง
นี่ไงเก่งแต่น้องเลือด
เลยเลยเลย
มันยิงฝั่งเพื่อน
ยิงหมอตายเลย
ไม่ยิงยิงฝั่งตัวเอง
เนี่ยผมนี่แหละ
อ๋อ เดี๋ยวเปิดคุยงานหมอก่อนจะได้เร็ว
โอ้ยยิงถึงด้วย ถ้าจะตายเรื่องมาฆ่าเรือแล้วอ่ะที่ปอบแตก
เอาแย่เอาแย่เอาแย่ เดลี่เนส
ป้อมปืนอ่ะ
มีจ้ามา
หมอหมอไม้แก้ผมผมมักแก้เพื่อนให้ โอเคครับ
ให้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 จ่าขับให้จ่าขับรถนะ มาขึ้นขึ้นมาขึ้นมา ไปไป
ไปไปไปจ่าไป
กลัวเปล่า
จ่าไปไหน
ขับรถ
ขับรถขับรถ
รถมันใหญ่
รถใหญ่รถมันใหญ่ครับผม
Objective secure. I say again, objective secure.
น้องแมน
กลัวหรือเปล่า
แมนดักก่อนนี้ก็ได้นะ
กลัวหรือเปล่าเรา
เอาเราอ่ะ
ขี่ตรงไป
ขี่ตรงไปเลยเนี่ย
ไปเลย
ไปเลยไปเลยไม่เลยกูอยู่แล้วไปเลย
ทางขวา
ทางขวาระวังทางขวา
ไม่มีขวาโล่ง
กลัวหรือเปล่า
กลัวหรือเปล่าเราอ่ะ
วิ่งไป
แล้ววิ่งไปเลย
ไม่จอดรับไม่จอดรับไม่จอดรับคันนี้ไม่จอดรับ
ตรงนี้ตรงนี้จะไปเลยกันเนี่ยนะ
นี่ไงมาตีเมืองนี้ไงเห็นมันอยู่ตรงนี้นะเอง
นี่เน่ดูไหนได้ไปกี่ปีแล้วลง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 
ไม่ลงตรงคาวิ่งเลย
หาแฮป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 
แหบตรงไหนพี่แจ้งมาเลย
มีมีแถว อี แปดป่ะ
มี ดี แปดอะ
ดี แปด D
ดี เจ็ดลบหนึ่งลบแปด
นี่ไงข้างหลัง
นี่ไง
ในหมู่บ้านอะ
ดี เจ็ด นี่ไง
ตรงตรงหมู่บ้านอะล่าง
ไม่ไม่ตรงข้างล่าง
แต่โถงสองไม่มีนะเข้าได้นะ
กูเขามาถูกที่แล้วนี่
บีเจ็ด หมู่บ้านข้างหลังผมนี่
โคตรเกรียนอะ
ตรงนี้
ตรงนี้เคลียร์ไม่เจอ
เราลองไปดู
ลองไปดูบ้านข้างๆนี้
เดี๋ยวกูไปกันไหนข้าทง
ตรงไม่หยุดเลย
เหมือนได้ยินเสียงเรดิโอ
กูยินเสียงเลลี่มึง
นี่ไงครับม้าขวาแดงเลยตรงสอง ดีเจ็ด ดีเจ็ดหนึ่งแปดนั่นไงเออที่สองเจอนั่นไงป้อม
เย่ดับเอาช่วยแกหน่อย
เฮ้ยทำตรงได้แล้วลงหนึ่งที่
เดี๋ยวเขาบอกว่าไอ้เหี้ยแม่งดีซีแม่งให้
ไม่เกี่ยวเหี้ยเลย
ผมพับจอดูนี่อยู่
เรามาเรามาผิดที่ป่ะเนี่ย
ผมผมก็ไม่รู้ว่าเราไม่ได้ใช้ไงแต่คือคือเข้าใจไหมเรามาแทงเรามาแทงถูกแล้ว
ต่อเขามาแล้วเราไม่
เสียงเรา
ไม่เห็นหรอ
เหรอ
เราแทงตรงแรลลี่
ไม่เผื่อเราแทงเผื่อเราแทงถูกแล้วมันมีข้ออ้างไง นี่มันสปาย
ขนาดมีสปายแทงที่เลย
ไอ้เหี้ยสปายแล้วที่แล้วไอ้เหี้ยมึงเปิดโปรกันนี้พูด ไหนโดนโปรยิงไม่พูดเลย
ไม่ต้องไป
ไม่ต้องไปสนใจหรอกเราไปตรงหน้ากันดีกว่า
เรียบร้อยภารกิจวางไม้
ลงกรอบ แม่งชัดเจน
ก็ถึงบอกไงเนี่ยไอ้เหี้ยบูมาสเตอร์ไม่โคตรน่ารำคาญไหนเหี้ยเล่นแบบได้งูหัวไอ้เหี้ยบุ๊กอะ จะเรียกคุณบุ๊กเลยเรียกไอ้เหี้ยบุ๊กดีกว่า
จับบุ๊กไอ้เหี้ยตบไป
ก็องฮอมาลงโง่ๆอย่างเงี้ยคือแม่งหลายรอบแล้วนะไอ้เหี้ย
ทำพี่กูฉุน
พอจะไม่ตาย
เหี้ย
ไปไป
ไปไปเก็บรถ
ไปตรง
ไปตรงหน้ากัน
หรือว่าแม่งไอ้เหี้ยว่าเอ้ยแหบมันอยู่นี่นะไอ้สัตว์ นี่งงๆไอ้เหี้ยหลายรอบแล้วนะไอ้สัตว์
ดูวางดูวางไอ้สัตว์ มึงระวังใต้สะพานดีกว่าไหม
เหี้ยตาที่แล้วเสียไปสามเสียไปเกือบร้อยเขามันคนเดียวนะไอ้เหี้ยลงเลยโอผ้าสองรอบฮอตัวสองรอบเลยไอ้เหี้ย
มึงมึงเจ็บเพื่อนเราอ่ะ เพื่อนเรานะ อ๋ออ๋ออ๋อเพื่อนเราอยู่ข้างหลัง เพื่อนบอกมึงกูจะยิงเพื่อนบอก
นายของผมวน ไม่แหละตอง
ไปมาจุด
ทำได้
ใครมันไปตีครอบอยู่ ก็เล่น เล่นนอกกับเด็ก
โดนยิงหนีมึงถามได้ว่าโดนอะไร ถ้าหอดห้าโดนอะไรกัน โดนระเบิดระเบิดอ่ะ
หนุ่มชอบถามอ่ะโดนอะไรครับ
ปัญญาอ่อนเพื่อเฮียนี่แม่งชอบถามปัญญาอ่อน มันต้องถามว่ารถอะไรยิงครับ ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มี
ไม่มีไม่มีไปไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงนู้น
ไปเลยครับ
ตรงโน้นตรงนี้ตรงโน้น ฟาร์มนู่น นู่นทอง
นู่นทองมันต้องอยู่ตรงนู้นทองหนึ่งอ่ะ
ใจเย็นดีละเอ็กก็เคลียร์ไปทีละจุดสิ อะไรเนี่ย เราจะรู้ได้ไงเผื่อประตูนี้มันเป็นธงแต่มันยังไม่สร้างทำไงอ่ะ
ไม่น่าใช่น่าน่าจะวิ่งเข้าเมืองมากกว่า
โลห้าโดนตี ตรงนู้นโดนตีก็ไม่ทันแล้วตรงนี้ตกแล้ว
ไม่มีแทงวะ นี่เสียงปืนจากแทงแน่เลย
บอกแล้วไอ้เหี้ย
บอกแล้วไง มันอาจจะไม่สร้างก็ได้
มาขึ้นมา
ขึ้นมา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 
เฮ้ยหมอเฮ้ยหมอกระเด็นนะ เฮ้ยหมอตามไป
มาตามไปนี่
แต่ผิดครับ
คือคือแทงแทงรถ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 
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอ
ขี่รถตามใหญ่ขี่รถตามยิงเลย
ลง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 
เมืองแล้วหนึ่งตัวชุบกันอยู่มั้ง
ดูดิดูดิแม่งบินแบบก็เฉลี่ยมาไอ้เหี้ยระเบิดแน่เลย
มันเหลือน้อย
มันเหลือน้อยมันเหลือน้อย
มัน
มัน
ต้องวางไอ้นี่ก่อนนะ
ระวังไม่ได้
ตายตายทางนี้ตาย
ระวังระวัง
ระวังระวังเดี๋ยว
วิ่งโดนเป็นหนึ่ง
หนึ่งนัด
ตายตาย
ตายตาย
โอ้เจ็บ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 
เจ็บ
น่าจะหมดแล้ว
จะหมดแล้วมั้ย
หมดแล้วหมดแล้วคงยิงตามมันเข้ามาแค่ตัวเดียว
เข้ามาสองตัวผมเห็น
เอาเหรอเออแค่ตัวเดียว
ตายแล้วสองตัว
เออซีซาจะดีสถาที่คอทอย
อะไร
ไม่เคยฟังกับทับ
เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไป
ไปขี่ไป
ขี่ไป
ไปเลยหมอก
ไปเลยมอกไม่เปลี่ยนที่
จ่าครับ
รอหมอ
หมอ
ไป
ไป
คลิปน้ำไม่อาบนี่มันถึงปีแล้วหรอ
แดงเทค หายแล้วไง
เป็นดีรอยี่อะไร รถได้เราวิ่งแนวป่าไปเลย ไอ้เหี้ยบุกมาเติมเอาเยอะหรอตามไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแท้งหนีไปล่ะ
หลังรถรถเรารถรถยิง
มาเรียกกันต่อ วิ่งวิ่งหาจ่าคนหาจ่าคนหนึ่งวิ่งหาจ่าคนหนึ่ง ไอ้ต่อมาแข่งได้ปะ
แม่งเลย ให้มันวาง
เขาบอกว่าเราวางเดี๋ยวมันไม่
เอาโทษทีเพื่อนโทษทีโทษที
เพื่อนยิงจ้ะ
หมอหมอ
เล่าหัวไงครับ
หมอเออหมอเออ
ไอ้ยิงกันเอง
หมอคนนี้เออครับ
เมื่อวาน
นะ ลองไป
สุดครับสุดครับ
อะไรอ่ะ
โทษโทษโทษ
ไม่ได้ดี
เราหัวดังแคบเลยอ่ะโอ้โทษทีโทษที
จริงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณคุณหมอไปคุณหมอไป
เออผมช่วยเองจับไปเลยจับไปเลย
ห้องลงไหนวะ
จากขุดไม่ได้ก็ต้องขุดของ
พอมันแรงป่ะ
เอาลงเอาลง มาเก็ตมาเก็ตฮอล
พอจอดหรอ มีแทงด้วยจ้องมีแทง
อย่างแม่นะโทษทีโทษทีเพื่อนโทษที ก็น่า เดี๋ยวจอดเลย
แล้วคนเข้ามันไปไหนวะ
ไหว ไหว
เฮ้ยแล้วกระสุนไม่มีไอ้จ้ะไม่ได้วางกระสุนเหรอ
เฮีย
เฮีย
ยิงกัน
ยิงกันแม่งหมดแม็กหนึ่งยังไม่ตายเลย
วางแล้ว
เอาปืนพกยิง
นี่
ระเบิดฮอ
ระเบิดฮอมันระเบิดฮอมัน
เจอแทงกลับมาเจอแทง
แทงแทงแทงไอ้ตองแทงอยู่ตรงหอ
เดี๋ยวผมช่วยซ่อมไหม
ยิงเพื่อนนัดเดียว
โดนยิงตาย
ยิงเพื่อนนัดเดียวจอดนะยิงศัตรูเองหลายนัดเฉยตาย
กี่ฮอมันได้ปะกี่ฮอมัน
กี่ฮอไม่ได้
ศัตรูขับรถจิตมาที่ศัตรูขับรถจิต
ฮอไม่ได้
อีทอีทที่
จัดไปครับ
ศัตรูยิงบังแมนเราลงไปรับจ้ะ
มี
มี
ตัวนอนเนี่ยที่ใครลงแถวข้าง
นี่ไม่แบบน่าจะใกล้ๆเราอยู่
น็อกแมนน็อกแมน
ไปใกล้เราก็สู
กูเจอกูช่วยพอ
รอสิ รอสิ
นี่ไงกูเอาดิ เอาดิแทงยิงกูไอ้คุยยิงคอมึงมาดิเฮียมายิงแทงยิงกูดิ
อ๋อฮอศัตรูเขาโดนเกียร์แล้วไงครับมันมันจอดเฉย
ให้ชุบก่อน
ผมไม่มีเป็นเนม โอ้ย
นี่ฮอมันระเบิดเลยวะ
ระเบิด
หมาครับไอหมอหมอครับหมอ
ใช่ เฮ้ยตลาดว่ะยิงกูฮอระเบิดไอ้สัตว์
แต่ชาลีครับจ่าเขายิงมาจากตรงโน้น
โอ้สโมกก่อน
นะไอ้ถ้ามันยิง
กันกันมา
แตกไหมแตกไหม
แล้ว
โอเค
ตองบัก
ยึด
ผมลองชุบผมลองชุบตีน
อะไรผมบ้างอะไร
ครับผม
โอ้ยจมดินไปแล้ว
ผมอันนี้คิด
ไม่เด็ก
แทงใช่ป่ะ
มาหมอมาแล้วหมอลากลากลากเพื่อนลงมาข้างล่างก็ได้ครับ
ครับจะพยายามอยู่ครับมือ
ครับ อาลีนี่ไงแทง
มามาได้ป่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีหมออยู่หมอชุบหมอชุบ
เหลืออีกตัวนึง น่าจะเหลืออีกตัว
เฮ้ยเขาขี่รถโลจีมา
ไปไปกันนะครับเดี๋ยว
ระเบิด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 
โอเคเดี๋ยวผมช่วยไป
เออชนะแล้วจีจีแล้ว
กันเดี๋ยวครับกันโทร
อยู่ในอยู่ในเกมนี้เกมนี้โคตร easy เลย
เกมนี้จบเร็ว
เกมนี้จบเร็วจังวะ
โอ้แฮปโอเวอร์รานเพื่อนเลย โดโดนขูด
เนี่ยเกมมันจะมาในตอนที่กูไม่อัด
เร็วโดนขูดไปกู้กันหน่อยเพื่อน ไหนก็จะจบแล้ว
ใช่ไหม
ใช่
ถ้าถ้าถ้าอัดวิดีโอก็ไม่ได้ประมาณนี้หรอกมั้ง
ได้ดิจ้าผมอัดสองสองแมปเลยนะ อัดอัดยาวเลย
โอเคครับผมก็สวัสดีด้วยนะครับวันนี้เรามา
มองไม่เห็นอะไรเลยครับ
สวัสดีอะไร
ไม่เห็นอะไรเลยครับ
มันต้องมันต้องซูมเยอะกว่านี้ถึงจะเห็นครับ
สวัสดีผู้ชมสองคนด้วยนะครับ ไม่ทราบว่าวันนี้คุยอะไรครับ มีอะไรเปล่า
เออ
ผมก็เล็กซูมไม่ได้
คนอื่นเขาจะเสียน้อง
อะไร
พูดพูดอันนี้ พูดได้แต่เฮียอย่าไปคุยดิ
ไม่เหนียวจะเที่ยวคอน
อยู่นี่อยู่นี่ผมปั๊มยาง
กินเย็นโต
คือมันจะเล่นผมเร็วมันจะล่อผมเร็ว
ใครวะ
ไอ้ดาวไหม
ผมบอกคนดู
เออ
เขาบอก
ผมก็มองเห็นแล้วดิ ไอ้เหี้ยทีนี้ไอ้ต้องไอ บี อาร์ บี เอ็ม ไอ้ต้องดีโอไอ้เหี้ย โอ้ ต้องดีโอ
ขอบังเลยขอบังเลย
ขอบังเลย
ขอบังเลยขอบังเลย เอ๊ะขอบังตรงนี้
แล้วแล้วมีแบบ
ทิกเก็ตเหลือสิบสามอีกสิบสองเนี่ย
บาบาโวเรดิโอเลย เฮ้ยผมเจอเรดิโอว่ะโคตรเฟี้ยวเลยเฟี้ยวเลยไอ้เหี้ย
จบแล้วชนะแล้วเนี่ย
เออเราแพ้แล้วเสียเรดิโอ
เอ๊ะนอนย้าย
ไม่นะ
ย้าย
ไอ้ตลก
ย้ายแล้วย้ายแล้วนอนนอน
คือพวกมึงยอมแพ้เพราะว่ามึงไม่อยากเลิกกันแล้ว